โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ Crystal of Atlan กันเหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ห่างหายไปนานมากเลยนะครับ ในการอัดคลิปหรือไม่ก็เป็นการ stream นะครับ stream น่าจะหายไปประมาณสัก สี่ วันได้นะครับ แล้วก็ ตัวของคลิปหายไปถึง สิบเอ็ด วันเลยนั่นเองนะครับดูว่าหายไปนานมากในการทำคลิปนะ แต่ว่าช่วงนี้ผมอาจจะกลับมาทำบ่อยขึ้นแล้วยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับในส่วนของตัวเรื่องไม่ทำคลิปนั่นเองนะครับผมขออภัยด้วยฮะเพราะช่วงนี้ก็คือไม่ได้ไปไหนเลยครับ แล้วก็ไม่ได้เลิกไม่ได้ลาอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มเติมคือหนักกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าผมได้ไปทำการปั้นตัวละคร ปั้นพลังให้มันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมไปทำอะไรมาบ้างที่ไม่ได้อัดคลิปลงเลยนั่นเองนะครับ มามาดูกันเลยฮะ ก็ได้เลยนะครับ หลังจากที่ทุกคนเห็นแล้วว่ามันจะมีโหมดใหม่มาก็คือโหมดของเจ้า พิธีสืบบัลลังก์ราชินีนั่นเองนะครับ หรือเจ้าควีนโอ้ยมีคนเชิญมาแฮะ เจ้าบัลลังก์ควีนนะครับ หรือเอ่อราชินีโอฟิเลียไม่ใช่ราชินีของเมลาเดียนะครับ เป็นอันใหม่มา แล้วก็มีให้ลงเหมือนของหมากรุกเลย ผมก็จะไปทำการลงมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการแบก หนึ่งพัน คนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือจะมีของมาแจกเป็นในส่วนของตัวกล่องเลือกแบบแปลนั่นเอง นี่เลยจะเป็นกล่องเลือกแบบแปลแบบนี้เลยนะครับของตัวราชินี ซึ่งมันจะมีอยู่ สอง อันนะครับของราชินี หนึ่ง อัน แล้วก็ของหมากรุกผู้กล้าอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับ รวมเป็น สอง อัน และเราสามารถที่จะเปิดเพื่อเลือกว่าเราจะไปเล่นทำชิ้นหมากรุกของสายไหนได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นเศษเอ่อหมวกเศษเกาะอะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถเลือกได้ หนึ่ง ชิ้นเลยนั่นเอง ก็คือรวมกัน สอง อันประกอบเป็น หนึ่ง ชิ้นประมาณนี้ฮะ ก็ครบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการปั้นเป็น เซตของหมากรุกแล้วนะครับ ผมได้ตัดสินใจแล้วว่าผมจะไปสายไหนนั่นเองนะครับ มา มาดูกันเลยฮะ จากตอนแรกที่ผมบอกไว้ว่าผมจะเป็นสายรถศึก ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสายม้าแล้วนั่นเองนะครับผม ไม่ใช่เล่นม้านะครับ แต่ว่าเป็นสายม้า เออ หมากม้า ถามว่าทำไมถึงมาเล่นสายม้านะครับ เป็นสายธาตุที่แบบว่าเพิ่มค่าธาตุให้ก็เยอะมาก แล้วก็มี skill effect เสริมเพิ่มเติมด้วย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มาดูกันว่า เออพัฒนาอะไรมาบ้างนั่นเองนะครับหนึ่งอย่างเลยก็คือเจ้าอาวุธอุปกรณ์นั่นเองนะครับ อาวุธของผมก็คือจะเป็นขั้นสองขั้นสุดท้ายของสายอาวุธคีแล้วนั่นเองนะครับ อาวุธจะมีอยู่ขั้นแรกปกติเลยนะครับ แล้วก็ขั้นสองตามด้วยขั้นสาม เออ เอาเป็นขั้นสามแล้วกันนะครับ ก็เรียบร้อยขั้นสามหยกดำของนาชีเงาอัพมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือได้แบบแปลงของอาวุธครบแล้วสองชิ้นนะครับ จากอธิษฐานนั่นเอง ผมอธิษฐานเต็มขีดจำกัดในส่วนของชิ้นแรก แล้วก็อันที่สองก็โชคดีมา แล้วก็ได้มาเป็นหนึ่งชิ้นใหญ่เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็เอามาคราฟเป็นอันใหม่เลยนั่นเองประมาณนี้ฮะ แต่ว่าตอนที่เขามีอัปเดตในส่วนของตัวราชินีมานะครับ ก็จะมีอาวุธของราชินีที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแหวนตัดความหวัง การในประเทศนั่นเองนะครับ ชื่อไทยนี่คือแบบสุดจริงแบบอ่านยากเหลือเกินนะครับผม ก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมแตกต่างกันยังไงบ้างมาดูกันฮะ เจ้าของอาวุธนี่ครับอาวุธที่เป็นขั้นสุดท้ายนะครับของเมโลเดียณตอนนี้ก็คืออาวุธเทพมหาเทพอะไรก็ว่าไปนะครับ damage skill จะหายไปนะครับแต่เป็น damage เพิ่มขึ้นบวก ห้าเปอร์เซ็นต์แทนถือว่าดีกว่ามากนั่นเองนะครับ damage เพิ่มขึ้นกับ damage skill ผมว่า damage เพิ่มขึ้นก็คือดีกว่ามากเออตีบวกธาตุให้ ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับแล้วก็พลังโจมตีเวท สามเปอร์เซ็นต์ก็ยังเท่าเดิมนะครับแต่ว่าตีบวกธาตุให้ ยี่สิบสองอ่ะผมน่าจะต้องมาคิดใหม่เรื่องการปั้นธาตุนะครับอันไหนที่สามารถลดธาตุได้และไปเพิ่ม crit damage หรืออัตรา crit ผมก็จะต้องไปเพิ่มในตอนที่ได้อาวุธนี้มาแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าค่าธาตุมันมากเกินไปมันอาจจะไม่ดีนั่นเองนะครับผมอยากจะให้ทุกอย่างมัน balance กันนะครับเพราะว่าผมมาสายมาแล้วนะฮะไม่ได้เป็นเน้นทาง crit damage หรือไม่เน้นธาตุเลยขนาดนั้นนั่นเองนะครับตัวของ skill ulti แท้จริงดินแดนสองขั้วกับแท้จริงแสงเทียนในความมืดเหรอเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ โอเค ทุกคนฮะตอนแรกผมเข้าใจผิดมาตลอดนะครับว่าเจ้าอาวุธอันเนี้ยครับ อาวุธของเอออันเนี้ยที่เป็นสายคีนะครับแท้จริงแสงเทียนในความมืดอ่ะมันคือ skill ulti ปลุกพลังแต่ไม่ใช่มันเป็น ulti ที่แบบ เรียกนกกระเรียนหรือว่าเรียกตัวพยัคฆ์นั่นเองนะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นการเพิ่ม อ่าลด cooldown ของ ulti ปลุกพลังของเราแล้วก็เพิ่ม damage ulti ของปลุกพลังเราด้วยนั่นเองนะครับถือว่าอันเนี้ย ดีกว่ามากในส่วนของตัว ulti นะแต่ว่า ติดปัญหาตรงที่อันต่อมานะครับก็คืออันเก่าของเรามันจะเป็นการโจมตีปกติหรือ skill ติด critical นะครับจะเพิ่ม damage critical ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบชั้นก็คือ stack ได้ถึงห้าสิบขั้นเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มสูงสุดอยู่เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามสิบวินาทีนั่นเองนะครับถ้าไม่ติด cri จะลดลงสี่ชั้นสี่ขั้นนะครับผมก็ ต้องมีอัตรา cri เยอะด้วยมันถึงจะติดขึ้นได้ไวนั่นเองนะครับประมาณนี้ที่ผมไปลอง test มานะแต่ว่าถ้าเป็นอันใหม่เลยเป็นอาวุธอันใหม่ก็จะเป็นถ้าเราใส่สวมใส่อุปกรณ์นะครับ Epic Level หกสิบ ทุกๆหนึ่งชิ้นการโจมตีจะเพิ่ม damage สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีไปเลยว่าเรามี damage สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองนะครับเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีเอฟเฟกต์เสริมเพิ่มเติมก็คือถ้าเราใส่เป็นของอ่าเซตหมากรุกประมุขอัศวินสามชิ้นขึ้นไปนะครับหรือว่าสามชิ้นการปล่อย skill ปลุกพลังมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะอัญเชิญลีโอทิสมาช่วยโจมตี cooldown หกสิบวินาทีทุกคนปล่อย skill ปลุกพลังก็คือ ulti ใช่ไหมฮะมันจะดีกว่าตรงไหนนั่นเองนะครับผมกำลังนึกอยู่ว่ามันจะดีกว่าจริงๆใช่ไหมในส่วนของตัวเนี้ยอันนี้ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ในการเรียกลีโอทิสมาช่วยโจมตีแล้วก็ skill ปลุกพลังนี่คือ skill ulti ปลุกพลังใช่ไหมหนึ่งอันแล้วมัน cooldown นานมากใช้หนึ่งครั้งถ้าลีโอทิสไม่ออกมาจะเป็นยังไงอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ ถ้าสักวันหนึ่งแล้วกันเออผมว่าอันนี้ก็น่าจะดีอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยค่อยไปคิดอีกทีหนึ่งว่ามันดีหรือไม่ดีนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมต่อไปมาดูกันที่ตีบวกนั่นเองนะครับตีบวกผมก็จะเริ่มอัพเป็นบวกยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นทุกคนจะเห็นคลิปที่ผม ทำการตีบวกพลาดนิดหน่อยทำให้หมวกมันเหลือ สิบห้า นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมปั้นทุกอย่างให้เป็นบวก สิบเจ็ด แล้วในคลิป stream นะครับที่ผ่านมาก็สามารถไปย้อนดูได้นั่นเองนะครับ ทุกอย่างทั้งตัวก็จะเป็นบวก สิบเจ็ด แล้วนะฮะ และเดี๋ยวจะมีการบวก ยี่สิบเอ็ด ขึ้นในส่วนของตัวอาวุธด้วยนะครับ จะได้มีอาวุธสีทองกันสักที แล้วก็จะทำมาทำ มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ ในการตีบวก ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ แต่ว่าน่าต้องรออีกสักพักหนึ่งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์สุ่มกาชามา แฟร์นู่นแฟร์นี่ออร่านู่นออร่านี่ก็เลยคิดแบบว่าเออน่าจะเสียเยอะกว่าตรงนั้นนั่นเองนะครับ น่าจะยังไม่มีทุนในการมาตีบวกเออแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเราไม่มีทุนหนาขนาดนั้น ถ้าใครสนใจก็สามารถช่วยสนับสนุนได้นั่นเองนะครับในการตีบวก ยี่สิบเอ็ด โอเคฮะ ก็ผมบวกเตียของตัวใช่ไหมครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือทุนรอบนี้ผมเอาไปไหนหมดนะครับ จริงๆผมมีแอบใส่ไปบ้างเล็กน้อยนั่นเองนะครับ เพื่อจะไปเอาเจ้านี่นั่นเองนะครับ ตาคอดิอุสขั้นสาม damage critical บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ผมได้มาแล้วคือเอามาใส่ให้กับตัวหมวกแทนตาเก่าๆที่ผมใส่เป็นแบบว่า ตาธาตุหรือตาแบบ damage skill แทนนั่นเองนะครับ แต่ยังไม่จบแค่นั้น ก็คือตัวเสื้อ <laughs> ผมก็เป็นคอดิอุสอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกันขั้นสาม damage crit บวกยี่สิบนะครับ ก็คือมี damage crit บวกสี่สิบเลยนะครับ ทั้งใส่สองชิ้นนี้นั่นเองก็คือแบบ damage crit จ๋าเลยนั่นเองนะครับผมก็เสียไปหนักมากเหมือนกัน แต่ยังไม่จบเท่านี้อีก ในส่วนของตัวรองเท้านะครับ มันจะมีตาเมโลเดียที่อัพเข้ามาใหม่เป็น damage เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านทาน damage อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นตาที่ดีที่สุดในรองเท้าแล้ว เพราะว่ามันมีแค่สองตาเท่านั้นแหละนะ ก็เลยตานี้ก็เลยมาแทนตาเก่าที่เป็นผู้สร้างความมืดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาตกมาก การประมูลก็คืออยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน สี่สิบ ล้านประมาณนี้ฮะ ก็ก่อนหน้านั้นจะเป็นร้อยกว่าล้าน ตอนนี้ก็คือเหลือแค่นี้แล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่ากลายเป็นตาของเมโลเดียเพิ่มขึ้นทวีคูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ ก็สามารถซื้อเศษมาแทนกันได้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวน่าต้องปั้นอันเนี้ยเพิ่มให้เป็นขั้นสาม น่าจะโหดมากกว่าเดิม แต่ว่าผมน่าจะยังก่อน น่าจะเอาไปตีบวกก่อนนั่นเองนะครับผม อือฮึ ตานี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ถามว่าหนึ่งชิ้นอันเนี้ยเสียเท่าไหร่ ก็ตีกลมๆประมาณสัก แปดสิบ ล้านต่อหนึ่งชิ้น แปดสิบ ล้านต่อหนึ่งชิ้น ใช้ใช้สามชิ้นก็สองร้อยสี่สิบล้าน รวมหมดสองชิ้นนี้ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าล้านนั่นเอง ห้าร้อย เออ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ถือว่าแพงมากใช่ไหม ก็ประมาณแหละ มันมีเกินบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ตีกลมๆสัก สี่ร้อย กว่าล้าน ห้าร้อย กว่าล้านแล้วกันนะครับ รวมตานี้ ตานี้คือผมซื้อเศษชิ้นส่วนมานะครับ ไม่ได้ประมูลแต่อย่างใดก็ตกอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านหรือ สองร้อย ล้าน <laughs> ก็ว่าได้นะครับ ทองด้วย แต่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้ทองมันราคาตกนั่นเองนะครับ ผมจะดูเป็นแบบนี้ หนึ่งร้อย เอ็ม อุ้ย ทุกคน หนึ่งร้อย เอ็ม มันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชร เมื่อคืนนี้นะครับ มันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน สี่ร้อย เพชรนะครับ ตัวนี้คือตกมาเหลือ หมื่นสามพัน ผมจะรอมันเหลือสัก เก้าพัน แล้วกันเนาะ เก้าพัน เพชรค่อยไปซื้อแบบ เออซื้อมาตีกาตีแบบว่าตีเอาวงตีอาวุธอะไรเงี้ย คนขายก็คงจะดีสำหรับเรา แต่ว่าคนที่ขายก็คงจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับผม โอเค ไม่เป็นไรฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มา ต่อไปเข้าเรื่องหลักกันนะครับ เรื่องหลักผมก็คือเจ้าตัวของ เซตหมากนั่นเองนะครับ ขอเสริมแค่อีกนิดนึง ก็คือตัวของนี่ครับถุงมือผมอัพเป็นเลเวลหกสิบแล้ว เพราะว่าคิดนะคิดว่าน่าจะไม่ได้ทำเป็นเซตหมากรุกนั่นเองนะครับ ก็เลยอัพเป็นเลเวลหกสิบ แล้วก็มีแผนว่าจะไปรองเท้าอีกหนึ่งชิ้น หรือว่าจะเป็นกางเกง แต่จริงๆอ่ะผมจะทำเป็นกางเกงหมากด้วยนะครับผม มาเข้าเรื่องกันที่หมากรุกแล้วกันนะครับ ถามว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเลือกทำหมากรุกสายม้าละกัน สายธาตุนั่นเองนะครับ หนึ่งในผลหลักเลยก็คือ ผมเล่นหมากรุกมาตลอดนะครับ จะไม่ได้แบบแปลนของรถศึกเลย ผมจะได้แค่ตัวของ สายธาตุหรือว่าสายม้านั่นเองนะครับ นี่อย่างแบบนี้ ได้มาสองอันติดในดันเดียวกันด้วยนะครับ ดันตำนาน มันจะให้มันสามารถ drop เอ่อแปลนสองรอบได้นั่นเองนะครับ ผมลองมาให้แล้วก็คือแบบแปลนอันนี้กับอันนี้ ซึ่งผมมีรูปมาให้ด้วย ก็สามารถไปเดี๋ยวจะเปิดให้โชว์และให้ดูแล้วกันนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเออ สายธาตุคงจะเลือกเรานั่นเองสายม้าคงเลือกเราแล้วนั่นเองนะครับ ก็เลยเอาเจ้ากล่อง ที่สามารถเลือกเศษได้ ผมเลือกทำเป็นเกาะหนึ่งชิ้นใหญ่เลยนะครับ ทั้งใช้สองกล่อง แล้วก็หมวกอันเนี้ยคือ drop มาทั้งนั้นนั่นเองนะครับ ทั้งส่วนล่างและส่วนบนทำให้ผมสามารถได้หมวกนี้มาทันทีทันใดเลย ก็เลยมีครบสองชิ้นนี้นะครับ แล้วก็อาวุธก็ครบแล้วเหมือนกัน ก็ถือว่าโหดมากณตอนนี้ที่เหลือก็แค่รอเก็บหมากเพิ่ม แล้วก็เอามาทำกางเกงนะครับ ที่คิดไว้ ถามว่าทำไมถึงทำกางเกง หมวกเสื้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตัวหมวกของผมเนี่ยมันจะเป็น หมวกธาตุที่โหดอยู่แล้วนั่นเองครับ เอฟเฟกต์มันจะโหดมากก็คือ ยิ่งเราโจมตีโดยแบบว่าโจมตีธาตุใช่ไหมนะครับ แล้วยิ่งทำ combo ได้เยอะแบบว่า สิบ ครั้งก็จะลด cooldown ลง ศูนย์จุดสองห้า วินาทีเลยนั่นเองนะครับ ก็คือทำให้ cooldown skill ของเราทั้งหมดอ่ะมันจะรีไวขึ้น ยิ่งเราใช้ skill ยิ่งติด combo ยิ่งมี combo เยอะก็คือยิ่งจะลด cooldown ของ skill เยอะนั่นเองนะครับทำให้อันเนี้ยเหมาะกับตัวของ Cloud Strider อย่างมาก เพราะว่าตัว Cloud มันมี skill แต่ละ skill อ่ะมันจะรีเร็วอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเรามี skill อันเนี้ย ช่วยในการรีเข้าไปอีกอ่ะมันจะต่อ combo ได้แบบว่าแทบจะไม่ต้องลงพื้นเลยนั่นเองนะครับ ทุกวันนี้ก็ <laughs> ทุกวันนี้ก็ไม่ลงพื้นอยู่แล้วนะครับผมถ้าต่อ combo ดีๆจะไม่ลงพื้นเลยนะครับ แต่ว่ายิ่งมี skill เนี้ยยิ่งช่วยให้เราแบบไม่ได้ลงพื้นมากขึ้น แล้วก็ต่อ combo ทำ damage ได้ต่อเนื่องอย่างมากขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ฮะต่อไปตัวเกราะธาตุนะครับ ถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นตัวเกราะธาตุเพราะว่าจะมีเอฟเฟกต์ในส่วนของตัวเพิ่ม damage ตามจำนวน combo ทุกๆ สิบ combo นั่นเองนะครับ เพิ่มสูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มครั้งละ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็คือ สิบ combo เพิ่ม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์มีตันถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็คือจะควบคู่กับตัวของหัวเลย หัวของเรานะครับ หมวกของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบ ทำ combo ถึง สิบ ครั้งใช่ไหมครับ ก็จะคือลด cooldown ส่วนอันเนี้ย จะเป็นการเพิ่ม damage ใช่ไหมนะ เมื่อกี้ลืม เพิ่ม damage เออเพิ่ม Damage นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ก็คือยิ่งทำ combo ได้เยอะก็คือจะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนั่นเองนะครับทำให้มันสอดคล้องกันแล้วก็แบบ น่าสนใจประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า combo ตัวของคาวก็อย่างที่บอกเลยว่า มันมี skill ที่ทำ combo ได้ต่อเนื่องมากๆอ่ะก็คือแบบไปได้ไกลมากๆนั่นเองนะครับ ไปถึง combo หลายๆ combo ได้ง่าย ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเหมาะสมมากๆนั่นเองนะฮะ ต่อไปกางเกงนะครับ เอาถุงมือก่อน ถุงมือที่ไม่ได้อัพนั่นเองนะครับ ที่ผมไม่ได้เลือกใช้ มันจะเป็นการสร้าง damage ยิ่งห่างจากเป้าหมายมาก ยิ่งสร้าง damage สูง อันนี้ตัดออกไปได้เลยนะครับ ตัวของคลาวเนี่ยระยะไกลถามว่ามีไหมก็มี ระยะใกล้มีก็มีนะครับ มันทำให้แบบ ระยะไกลมันจะไม่ค่อยมีเยอะขนาดนั้นนะมันไม่ใช่ไกลทุก skill นั่นเองนะครับ มันจะเป็นแบบไกลก็มีบ้าง ใกล้ก็เลือกใช้ได้อะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยจะไม่เหมาะกับเรามากๆเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่ากายฟอสก็ใกล้ เตะเข้าไปใกล้ๆ เอ่อภาคจิตวิญญาณก็ใกล้นั่นเองนะครับ เป็นร่างเสือบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็มีลูกบอล มีอะไรเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่าถุงมือไม่เหมาะอย่างแรงในส่วนของตัวเอฟเฟกต์นะฮะ ต่อไปกางเกงนะครับ กางเกงของม้าศึก เออม้าแล้วกันนะครับ ก็จะมีเพิ่ม damage โจมตีปกตินะครับ แล้วก็ปล่อย skill ในอากาศเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ skill นี้สำคัญมากๆ ตรงที่เสียดายตรงที่ damage อ่ะมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่ สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวของคลาวอย่างที่ทุกคนเห็นผมเล่นบ้างในคลิปอะไรครับ ก็จะรู้เลยว่าตัว Cloud Strider นั้นเป็นสายที่เล่นกลางอากาศอย่างโหด แล้วก็เล่นกลางอากาศอย่างเดียวแล้วกัน เออที่ผมเล่นผมก็เล่นแต่กลางอากาศอ่ะผมจะไม่เคย แทบจะไม่ลงมาเล่นบนพื้นเลยนะครับ ก็คือจะอยู่กลางอากาศแล้วก็จะต่อยกลางอากาศทุกอย่างจะปล่อย skill กลางอากาศเกือบหมดเลยนั่นเองนะครับทำให้ตัวของ damage skill เนี้ยเอฟเฟกต์เนี้ยมันจะคุ้มค่ากับเราแบบ หาที่เปรียบไม่ได้นั่นเองนะครับแทบจะไม่ลงจากพื้นเลยแล้วกันเออประมาณนี้ฮะทำให้ skill เนี้ยคิดว่าเป็นเอฟเฟกต์นี้เออเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากๆสำหรับตัวผมแล้วกันนะครับสำหรับ Cloud Strider กับการเออสไตล์การเล่นของผมนั่นเองนะครับประมาณนี้ฮะต่อไปนะครับหนึ่งจุดเลยก็คือเจ้ารองเท้ากับกางเกงเนี่ยเป็นสิ่งที่กำลังคิดอยู่ว่าควรจะไปอันไหนมากกว่ากันนะครับแต่ใจอาจจะเทไปกางเกง แต่มันจะมีข้อติดอยู่นิดนึงก็คือตัวของ damage ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับตัวของรองเท้านะครับก็คือเมื่อใช้ skill จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่แบบระเบิดพลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะลดลงอย่างรวดเร็วเป็นเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังจาก ศูนย์จุดห้า วิ ง่ายๆก็คือถ้าเราใช้ skill นะครับมันจะระเบิดพลังความเร็ววิ่งแบบเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟิวแล้วก็ลดลงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังจาก ศูนย์จุดห้า วิก็คือ ศูนย์จุดห้า วิไปปุ๊บ ความเร็วก็จะลดลงเลยนะครับเหมือนเป็นระเบิดพลัง เหมือน sprint อะ sprint จังหวะนั้นแล้วก็พลังหายความเคลื่อนที่ความเร็วเคลื่อนที่หายประมาณนี้แล้วมั้งนะครับคิดว่าน่าใช่ประมาณนี้แล้วก็จะมีเพิ่ม damage ตามความเร็วเคลื่อนที่ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของความเร็วเคลื่อนที่จะเพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ตามความเร็วเคลื่อนที่ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วเคลื่อนที่ที่จะเพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบสามเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆเลยก็คือ จังหวะนั้นถ้าเราใช้ skill เราก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมนะ อันเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราใช้ skill ปั๊บ จะมีเออระเบิดพลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราจะได้รับ damage มาเลย สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมันก็คือระเบิดพลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเลยให้ตอนนี้นั่นเองนะฮะคิดว่า ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ยเพิ่ม damage ตามความเร็วเคลื่อนที่ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราใช้ skill หนึ่งครั้งเราจะได้ความเร็วเคลื่อนที่แบบเออระเบิดพลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือใช้ skill เสร็จปั๊บ damage เพิ่มมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองอันเนี้ยน่าจะใช่แต่แค่ ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันนั่นเองนะครับระหว่างเจ้ากางเกงกับรองเท้าถ้าใครมีคำตอบในเรื่องนี้หรือเคยไปลอง test ให้ผมแล้วหรือว่ามีใครลอง test แล้วก็สามารถพิมพ์บอกใต้ comment แนะนำผมได้นะครับในตัวของกางเกงกับรองเท้าผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้องไปทางไหนจริงๆอ่ะผมจะมีคนที่คอยที่ผมคอยสอบถามเขาว่าผมผมปั้นอันไหนดีควรจะเล่นอันไหนดีนะครับเขาก็แนะนำมาบอกว่ากางเกงนั่นเองหรือก็คือคุณโอมนะครับคนในกิลด์ของผมนั่นเองนะครับก็คือแนะนำว่าให้เป็นตัวกางเกงดีกว่าแต่ว่าทุกคนสามารถแชร์ความคิดเห็นได้ว่าควรจะเป็นกางเกงหรือรองเท้านั่นเองนะครับส่วนใหญ่ที่ผมปั้นมาก็คือปั้นตามคุณโอมมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ขอบคุณคุณโอมมากที่ช่วยแนะนำให้นะครับในเรื่องนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงมาเล่นสายม้านั่นเองนะครับแต่ถามว่าสายรู้สึกดีไหมสายรู้สึกผมก็ยังมองว่าดีนะครับมันจะ burst damage ได้แบบโหดมากในช่วงระยะเวลาของตัวเอฟเฟกต์ที่กำหนดนั่นเองก็คือ สิบสอง วิหรือ สิบห้า วินี่แหละก็คือสามารถระเบิด damage แบบทวีคูณอัตราคีที่เกินมาก็จะเพิ่มแบบทะลุอัตราคีให้เป็น damage คีให้ประมาณนี้นั่นเองนะครับก็สามารถไปเล่นรถศึกได้ถ้าใครที่เล่นคาวสายรถศึกแล้วแรงหรือไม่แรงยังไงมาบอกผมด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าผมไปสาย ธาตุแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมี ถ้ายังไงดีถ้าแบบ คุณโอมเขานะครับที่ผมไปถามเขาจะไปจัดสคริปต์หรือเรียบเรียงในส่วนของตัวข้อมูลทำเซตหมากให้นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปอีกหนึ่งคลิปที่แยกเป็นการคุยเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็จะมาทำคลิปลงให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับช่วงนี้อาจจะห่างหายไปนานเดี๋ยว ถ้ายังไงอาจจะมีข้อมูลที่แบบหนักแน่นหรือข้อมูลที่เป็นละเอียดยิบของคุณโอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันว่าเออ เราทำสายธาตุหรือว่าสายรถศึกสายไหนดีกว่ากันนะครับแล้วก็มีข้อมูลอะไรมารองรับเดี๋ยวก็มาดูอีกทีนึงแล้วกันนะฮะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบ ยังไม่รู้จะไปสายไหนแล้วก็มีงบจำกัดในการปั้นอย่างงู้นอย่างนี้เรื่องตาแบบว่าเอาตานี้มาเสริมยังไงทำยังไงถ้าเรามีงบแค่นี้หรืออะไรยังไงประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็จะมาแชร์ให้ทุกคนรับฟังแล้วกันนะครับวันนี้อาจจะพูดมีติดขัดๆบ้างเพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานมากแล้วก็แบบ ถ่ายใจไม่ทันนั่นเองนะครับผมทุกคนผมเป็นคนพูดเลยอยู่แล้วด้วยประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะไปลอง test damage ให้ทุกคนดูนะครับว่าณตอนนี้ damage ของผมมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ภายในสองนาทีนี้ถ้าผม combo ไม่พลาดนะแบบ พลาดนิดหน่อยแล้วกันนะครับแล้วจะทำ damage ได้สูงสุดเท่าไหร่ในสองนาทีนั่นเองนะครับอาจจะสู้แบบคนที่เขาอยู่บนบนไม่ได้คนที่เขาตีบวกโหดหรือว่ามีของปั้นของโหดอย่างเงี้ยอาจจะสู้ไม่ได้นะครับผมเอาแค่ตัวผมเป็นฐานให้ดูแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ฮะมาเดี๋ยวไปดูกันที่ห้องซ้อมก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนี่ก็กินอาหารทานเรียบร้อยนะครับทุกอย่างก็ยัง เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่จะบอกว่า damage เก่าที่ผมยังไม่ทำเซตหมากรุกหรือว่าต่างๆนานาตอน stream หลายๆครั้งที่แล้วนะครับ damage มันจะอยู่สองนาทีจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านถึงเกือบ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูรอบนี้ว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับมา แต่ผมจะหารอบที่ดีที่สุดก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า skill พลาดบ่อยเหลือเกิน โอเค damage ก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านแล้วกัน จริงๆอ่ะ <laughs> มัน มันจะมากกว่านี้แน่นอนนะครับ มันจะประมาณสัก สอง พันหนึ่งร้อย ล้านเลยก็ได้ หรือว่า สองพันสองร้อย ล้านอาจจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าผมไม่ปล่อย skill พลาดนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบ มันเกร็งด้วยนะ แล้วก็สี่ตีสี่ห้าสิบแล้วนะครับ จะตีห้าอยู่แล้วฮะ ช่วงนี้คือแบบว่าผ่านอะไรมามากทั้งวันนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้แบบว่าอาจจะเล่นพลาดด้วยหลายๆอย่างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ถือว่า damage ตอนนี้เพิ่มมาอยู่ประมาณสักห้าร้อย สี่ถึงห้าร้อยล้านเลยนั่นเองนะครับ ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะฮะ ถ้าตีไปเรื่อยก็คือจะยิ่งเพิ่มเยอะเข้าไปใหญ่อีกนะครับ เพราะว่าสองนาทีเท่ากันเพิ่มมาสี่ร้อยล้าน ถ้ายิ่งตีนานก็อาจจะมีแบบ damage เพิ่มขึ้นหนักกว่านี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จริงๆอาจจะเพิ่มมาสัก ห้าหกร้อย เลย ถ้าผมไม่พลาดหรือเปล่านะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วก็จะมีอีเวนต์ใหม่มาด้วย ไออีเวนต์ใหม่เนี่ยตัวดีเลยครับ ตัวสำคัญเลยที่ผมคิดว่า มันจะไม่เสียเงินเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะ อัปเดตมาก็ดีแล้วเนาะ เออ มันได้มีอะไรทำมากขึ้นนั่นเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีอะไรทำมากเต็มไปหมดก็ตามทีนั่นเองนะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไป เจอกันนะฮะ <laughs>